สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกับผมช่างจักรในតំานพลังงานทดแทน วันนี้ก็มีความรู้ดีๆมาครับมาฝากนะครับผมก็คือว่า เป็นการ เอ่อขนานหรืออนุกรมระหว่างแผงนะครับผมคือเป็นการ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ ก็คือเชื่อมต่อแผงอะครับผม <laughs> ก็ หลายๆท่านก็จะใช้ เอ็ม ซี โฟร์ ที่แถมมากับแผงใช่ไหมครับผมเป็นการอนุกรมหรือว่าขนานอย่างเงี้ย แต่ว่าปัญหาที่เกิดจาก เอ็ม ซี โฟร์ น่ะคือเวลาใช้ไปนานๆหรือว่าไม่ต้องใช้ไปนานๆครับใหม่ๆก็มีปัญหาแล้ว ปัญหาที่ที่เจอเลยที่ว่า มีทั้งคนโทรมาถามแล้วก็มีทั้ง เอ่อทักข้อความมาถามนะเยอะมากนะครับผมเกี่ยวกับ แอมที่มาไม่เต็มที่นะครับผมแอมอย่างสมมุติว่าแอมมันควรจะมา เจ็ดถึงแปด แอมอย่างสมมุตินะครับผมแต่ว่าแอมมันมาแค่ ห้า แอม สี่ แอม หก แอมอย่างเงี้ยแอมมันมันมาไม่เต็มที่นะครับผม หลักๆเลยที่เจอนะผมก็คือหนึ่งครับ ก็คือ คุณวางแผงติดกับหลังคาโดยที่ไม่ได้ยกสูงเพื่อให้มันระบายความร้อน อย่างเงี้ยครับผมก็คือวางติดกับหลังคาไม่ได้ยกสูงให้มันระบายความร้อนนะครับผมแล้วก็สองหลักๆอันนี้หลักๆเลยก็คือว่าปัจจัยสำคัญเลยคือ เอ็ม ซี โฟร์ ก็คือว่าคุณใช้ เอ็ม ซี โฟร์ ในการเชื่อมต่อระหว่างแผง นะครับแต่ที่ผมแนะนำ ก็คือตามอาจารย์ไก่ที่อาจารย์ไก่แนะนำนะผมก็คือว่า ให้ตัด เอ็ม ซี โฟร์ ทิ้งไปเลยแล้วก็จับสายพันกันเลยนะครับผมอ่ะก็คือว่าถ้าหน้าสัมผัสของสายยิ่งโดนกันเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับผม แอมที่ว่ามัน จะไปหาเอ่อเครื่องใช้ไฟฟ้าของเราแอมที่ว่ามันจะไปหา charger เราอ่ะมันจะไปได้เต็มที่นะครับผม ก็คือพูดง่ายว่าตัว เอ็ม ซี โฟร์ อ่ะเป็นการอั้นกระแสนะครับผม เป็นการอั้นกระแสคือเข้าใจกันง่ายๆเพราะฉะนั้น เนี่ยครับผมที่บ้านผมก็ ตัดทิ้งเลยครับนี่ครับจับพันกันเลย จุดเชื่อมต่อจุดต่างๆผมไม่มี เอ็ม ซี โฟร์ เลยครับนี่ฮะ เนี่ยตัดทิ้งแล้วก็เป็นเทปละลายพันเทปพันสายไฟพันเทปละลายพันเพื่อที่จะกันน้ำเข้าประมาณนั้นนะครับผมนี่ครับตัดทิ้งเลยครับ แล้วก็ใช้มาจะสองปีแล้วไม่เคยมีปัญหาเลยครับ แม้กระทั่งสายไฟนะผมเนี่ย ผมก็ใช้สายไฟ อันเนี้ย ตัวเนี้ยสายไฟที่ว่าไป charger ผมเนี่ยเนี่ยเป็น high volt นะผมก็ใช้สายไฟ เออเขาเรียกว่าอะไร วี เอส เอฟ เหรอที่เป็นสายไฟใช้ภายนอกอาคารนะครับผมสายไฟบ้านเราเนี่ย เบอร์สองคูณสี่ หรือถ้าใครมีตังก็ใช้สองคูณหกก็ได้ครับยิ่งใหญ่ยิ่งดีนะครับผมยิ่งใหญ่ยิ่งดีแต่ว่าของผมเนี่ยแค่สองคูณสี่ผมก็โอเคแล้วนะครับผม ก็ถือว่าใหญ่แล้วเพราะว่าแอมผมไปแค่เต็มที่ก็ แปดเก้า แอมเอง นะครับผมสองคูณสี่นี่โอเคแล้วแต่ถ้าใครใช้สองคูณหกได้ก็ดีนะครับผมแต่ว่าราคามันก็แพงนะครับ สองคูณสี่นี่ก็พอแล้วผม <laughs> ก็คือเหมือนที่อาจารย์ไก่บอกครับผมว่าการใช้สายไฟอ่ะ เราไม่จำเป็นต้องใช้สายไฟเฉพาะของโซลาร์เซลล์ก็ได้ครับผมแต่ว่าคำนวณให้มันรับแอมที่วิ่งผ่านมัน ให้ได้แค่นั้นเองมันจะได้ไม่เกิดความร้อน แล้วสายไฟก็ได้ไม่ละลายนะครับผม เนี่ยครับ พามาดูกันนะครับผม บ้านผมก็เชื่อมต่อสายไอ้บ้านผมก็เชื่อมต่อสายไฟโดยการตัดต่อนะครับผมตัดแล้วก็ จับพันกันเลยครับจับพันกันเสร็จปุ๊บ อ่าแล้วก็เทปละลายพันเทปละลายพันเสร็จเทปพันสายไฟพันอีกทีนึงอ่าอย่างผมเนี่ยผมใช้เทปพันสายไฟพันก่อนแล้วก็เทปละลายพัน อ่าเทปละลายพันมันก็จะแน่น น้ำก็เข้าไม่ได้นะครับผม ก็คือแบบยิ่งนานไปก็ยิ่งแน่นน่ะ เวลาจะแกะทีก็ ต้องเอาคัตเตอร์กรีดหรือไม่ <laughs> ตัดทิ้งเลย แต่ถ้าให้ดีที่สุดนะครับ ถ้าใช้ดีที่สุดคือพันเสร็จแล้วเชื่อม เชื่อมดีที่สุดครับก็คือใช้ หัวแรงนะครับเชื่อมเลยครับผมเชื่อมตะกั่วเชื่อมบัดกรีครับผมบัดกรีเลยนั่นแหะดีที่สุดครับแต่ มันก็จะ ยุ่งยากหน่อยเวลาที่เราจะ เอ่อเปลี่ยนแผงหรือว่าเวลาที่เราจะรื้อแผงรื้อโครงสร้างทำใหม่อะไรใหม่แต่ถ้าใครไม่คิดที่จะทำอะไรใหม่แบบต่อแบบนี้แล้วใช้ยาวๆใช้ตลอดเลยก็เชื่อมเลยครับดีที่สุด อ่าเอาบัดกรีครับบัดกรีเชื่อมให้มันติดกันไปเลยอย่างนั้นดีที่สุดครับแอมจะวิ่งผ่านได้ดีที่สุด ครับผมเนี่ยเป็นปัญหาที่ที่หลายคนเยอะมากครับผมถามมาโดยตลอดว่าอาจารย์เออ แอมผมมาไม่เต็มแอมมาน้อยอะไรเงี้ย ผมบอกเลยครับ เอ็ม ซี โฟร์ หนึ่ง เอ็ม ซี โฟร์ นี่คือปัญหาหลักเลยตัดทิ้งเลยครับแล้วก็จับพันกันเลย เนี่ยครับผมก็จับพันกันธรรมดาครับเนี่ย แล้วก็เทปพันสายไฟพันเทปละลายพันนะครับ เนี่ยทุกจุดต่อผมไม่มี เอ็ม ซี โฟร์ ครับผมตัดเลย นะครับผมตัดเลย แต่การเดินสายไฟการอะไรผมก็ยังระโยงระยางเพราะว่าผม ทดลองนี่ทดลองนั่นไป <laughs> เรื่อยเปื่อยนะครับผมก็เลยไม่ได้เก็บเป็นแบบระเบียบเรียบร้อยเพราะว่ามันต้องทดลองอะไรหลายอย่างมันต้องรื้อเข้ารื้อออกก็เลย ก็เลยสายไฟก็ไว้งี้แหละครับผม เพราะเวลาเราทดลองอะไรมันก็จะได้ง่ายนะครับ เนี่ยผมแนะนำเลยครับผมอย่างที่บอกว่า หนึ่งยกแผงให้สูง เพื่อที่จะระบายความร้อนได้ดีอ่ะ วางแผงให้ห่างกันเห็นไหมครับผมผมวางเป็นสิบเซนเลยห่างกันนะ วางแผงให้ห่างกันเพื่อที่จะให้ลมเวลาพายุมาลมมัน มันมีช่องโฟช่องลมผ่านไปโดยที่ว่าถ้าเราแผงวางแผงติดกันอ่ะมันจะไม่มีช่องลมผ่าน แล้วทีนี้มันจะกลายเป็นกลายเป็นโหลด ก็คืออย่างสมมติเราวางแผงสี่แผงห้าแผงติดกันอย่างเงี้ย มันก็จะกลายเป็นลมอยู่ใต้แผงอ่ะคือแรงมากเพราะว่าแผงมันวางติดกันมันไม่มีช่องระบายอากาศแต่พอเราวางแผงห่างกันอย่างเงี้ย ลมมันก็โฟขึ้นโฟขึ้นแต่ละแผงแต่ละแผงมันก็ไม่ไม่ไม่แผงมันก็ไม่ได้กลายเป็นโหลด เพราะว่ามันไม่ได้วางติดกัน นะครับผม ลมมันก็เนี่ยผ่านมาสองฤดูกาลแล้วเนี่ย ก็ไม่เห็นลมมันจะเอาไปเลย <laughs> นะครับผมแถมผลิตไฟฟ้าดีๆด้วย ตอนเนี้ยประมาณแปดโมงกว่าเนี่ยผมได้แอมป์แล้วเป็นสิบแอมป์นะครับผมชาร์จเข้าแบตเตอรี่ <laughs> แต่ที่จริงมันได้แต่เจ็ดโมงหกโมงกว่าเจ็ดโมงมันก็ได้แหละแต่ว่ามันก็ได้ขึ้นมาเรื่อยๆแต่เนี่ยประมาณ เออสิบสิบไอประมาณแปดโมงเนี่ยแปดโมง ได้เป็นสิบแอมป์แล้วก็ถือว่าโอ้โหโอเคนะผมเริ่มชาร์จตั้งแต่เจ็ดโมงแปดโมงเนี่ย ทั้งที่โซลาร์เซลล์เราคิดกันเริ่มชาร์จตอนสิบโมงใช่ไหมครับผมแต่นี่เจ็ดแปดโมงเริ่มชาร์จได้แอมป์แล้วอะนะครับผมก็อันนี้เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ว่าหลายคนมองข้ามถามว่าจริงครับ มันลำบากในตอนทำเพราะตอนทำคุณดูดิ ตอนทำก็ต้องอ่ะสร้างโครงสร้างต้องเสียตังค์เพิ่มต้องค่าเหล็กค่านู่นนี่นั่นค่าช่างค่าอะไรเงี้ย แต่มันสบายตอนใช้ครับ ตอนใช้นี่พอเราเดินไปดูที่ชาร์จโอ้โหแอมมาแล้วอะไรแล้วอะไรเงี้ยมันสบายตอนใช้ครับ ตอนทำมันลำบากจริงครับ ตอนทำลำบากจริงก็ยอมยอมลำบากตอนต้นครับเพื่อที่จะสบายตอนใช้ แล้วก็นี่ครับอย่างที่บอกปัญหาหลักเลย มีคำถามมาเกือบทุกวันครับ ที่ว่าแอมมาไม่เต็มเนี่ยผมบอกเลยตัดทิ้งเลย เอ็ม ซี โฟร์ ตัดทิ้งแล้วก็จับพันเลย จับพันก็เทปละลายพันซ้ำอีกที นะครับถ้าได้ดีก็คือบัตรกีไปเลยอะไรเงี้ยดีที่สุดแต่เราไม่ต้องถึงขนาดบัตรกีก็ได้เราแค่พันก็ได้เอาแค่ตัด เอ็ม ซี โฟร์ ทิ้งแล้วก็จับพันกันเนี่ยก็โอเคแล้วนะครับผมแอมก็มาเต็มมา เต็มไม่รู้จะเต็มยังไงแล้วแอม <laughs> นะครับผมอันนี้ก็เป็นที่บ้าน นะการยึดก็นะครับผม ก็เป็นเหล็กฉากเชื่อมแล้วก็ยึด นะครับผมอันนี้คือยึดโครงสร้าง อันนี้ก็จ้างช่างทำนะครับผมเพราะตอนนี้ผมทำตรงนี้ผมยังไม่ได้รับติดตั้ง แต่ตอนนี้รับติดตั้งแล้วก็ต้องทำให้ลูกค้าดีกว่านี้นะครับผมแข็งแรงกว่านี้มาตรฐานกว่านี้นะครับผม นี่ครับ ส่วนการยึดแผงนี่ครับ ก็ใช้เป็นเหล็กฉากลุ้งนะครับผมนี่ ยึดแบบนี้อยู่แน่นอนครับไม่ไปไหนครับผมนี่ นี่ครับอยู่แน่นอนไม่ไปไหนแล้วก็ วางแผงให้ห่างกันครับผม วางแผงให้ห่างกันประมาณห้าเซนก็พอครับแต่ผมวางผม พื้นตอนนั้นพื้นที่มีเยอะก็วางเป็นสิบเซนเลย ก็ดีเข้าไปอีกประมาณนั้นนะครับผม ก็ดียิ่งขึ้นไปอีก มีที่วางอีกสองแผงนะครับเดี๋ยวก็จะเอาแผงมาเพิ่มเพราะว่า บ้านผม พอแอร์หมื่นแปดมาติดแล้วเนี่ย ใช้ตรงจากแผง ที่ว่าเราเปิดแอร์กลางวันน่ะใช้ตรงจากแผงไปด้วยชาร์จไปด้วยแอร์หมื่นแปดพัน บี ยู แล้วชาร์จไปด้วยไม่พอนะครับสามร้อยสี่สิบวัตต์ไม่พอต้องเพิ่มแผงนะครับผม เดี๋ยวอนาคตก็มาติดตามกันครับเพิ่มแผงเข้าไปเพื่อที่จะ เวลาใช้งานกลางวันเนี่ยเราก็จะได้เปิดแอร์โดยตรงจากแผงได้เลย นะครับผมแล้วก็ชาร์จแบตเตอรี่พอพอพอที่จะชาร์จแบตเตอรี่ด้วยแต่ตอนนี้ไม่พอครับผม อาตีไปแผงสามร้อยสี่สิบวัตต์สิบแผงก็ประมาณ สามพัน วัตต์กลมๆ สามพัน วัตต์ สามพันแอร์ตัวเดียวก็ หมื่นแปดพัน หมื่นแปด เอ้ย หมื่นแปดพัน บี ยู ก็ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์แล้ว แล้วผมชาร์จแบตเตอรี่ประมาณพันกว่าวัตต์ ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย มั้งประมาณนั้นนะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ถึง สองพัน วัตต์อะที่ผมชาร์จแบตเตอรี่นะครับมันก็เลยไม่พอ เพราะแผงมีกำลังแค่ สามพัน วัตต์เองนะครับผมนี่ครับ ก็เลยอยากจะมาแนะนำเพื่อนๆว่า ถ้าใครที่ติดตั้งแผงใหม่หรือติดตั้งแผงอยู่แล้วแล้วพอที่จะ เอ่อเปลี่ยนแปลงได้หรือทำได้ลองทำดูครับผมนี่ครับ ลองตัด เอ็ม ซี โฟร์ ทิ้งแล้วก็จับพันกันเลยครับ จับพันกันเลยนะครับผม แล้วท่านจะเห็นถึง ประสิทธิภาพที่มันได้นะครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกครับอยู่ในกลุ่มโซลาร์เซลล์อยู่เอ่อดูตามคลิปตามอะไรอย่างเงี้ยก็บางคนเขาจะบอกนะครับปัญหาเกี่ยวกับ เอ็ม ซี โฟร์ แต่หลายคนก็ไม่บอกนะครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกการต่อ เอ็ม ซี โฟร์ มันง่ายครับมันจ้ำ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 เลยครับผมมันไม่เหมือนมานั่ง ตัดแล้วก็พันแล้วก็เทปพันอีกทีนึงโอ้โหมันยุ่งยากนะครับผมแต่ถามว่า ช่างอะยุ่งยากแต่คนใช้สบาย นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครจ้างติดตั้งก็บอกให้ช่างตัดพันเลยนะครับผมแล้วท่านจะ สบายโดยที่ไม่ต้องมาแก้งานทีหลังนะครับ เนี่ยครับผม เยอะมากแม้แม้ขนาดช่างติดตั้งก็ยังโทรมาถามนะครับผม <laughs> ว่า อาจารย์แอมมาไม่เต็มทำยังไงเนี่ยถามว่าใช้ เอ็ม ซี โฟร์ ไหมใช้อ่ะตัดทิ้งเลยครับ แล้วจะเห็นผลครับผม เราต้องเนี่ยรายละเอียดพวกเล็กๆน้อยๆพวกนี้สำคัญนะครับ ก่อนที่เราจะไปโทษพวก charger โทษพวกเอ่อระบบต่างๆอะไรเงี้ยดูดูตรงนี้ก่อนนะครับผมดูนี้ก่อนว่าเรา ทำนี้ได้ดีไหมอย่างที่รู้กันครับผมว่าแผงโซลาร์เซลล์เนี่ย เวลาที่มันร้อนเวลาที่เราวางติดกับหลังคาแล้วเนี่ยแล้วเวลาที่มันร้อนเอ่อแผงมันร้อนอ่ะพอเวลากลางวันช่วงเที่ยงช่วงบ่ายแดดแผงมันร้อนเงี้ย มันจะผลิตไฟฟ้าให้เราคือ drop ลงอ่ะ มันจะผลิตไฟฟ้าให้เราได้ไม่เต็มที่นะครับผมแล้วทุกท่านคิดดูว่า เอ่อแผงโซลาร์เซลล์อ่ะหลังคาเนี่ย วางใกล้ๆเอ่อแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยวางใกล้หลังคาน่ะใต้แผงมันจะร้อนขนาดไหน นะครับไอ้ยก นิดหน่อยห้าเซนหกเซนสิบเซนโอ้โหมันไม่พอแล้วครับผม มันไม่พอที่จะให้มันระบายความร้อนเพราะมันไม่ได้มีลมพายุมาตลอดเวลานะครับผม มันก็อาจจะเป็นลมโชยๆแต่ถ้าเรา ยิ่งวางใกล้แผงมันยิ่งร้อนนะครับไอ้ยิ่งวางใกล้หลังคามันยิ่งร้อนนะครับผม เพราะฉะนั้นทำไมจานไก่เขาถึงยกสูงหกสิบเซนถึงแปดสิบเซนอะไรเงี้ยยิ่งสูงยิ่งดี แต่ว่าประมาณนี้ก็พอแล้วหกสิบเซนแปดสิบเซนก็พอแล้ว นะครับผมก็คือให้ให้ใต้แผงมันไม่เกิดความร้อนแผงมันก็จะได้ผลิตไฟฟ้าให้เราได้เต็มที่นะครับผม หลายคนอย่างที่บอกว่ากลัวพายุพัดแผงไปก็นี่ครับวางห่างกันแค่นั้นเองครับผม หลักการง่ายๆที่อาจารย์ไก่สอนมาตั้งนานแล้วผมผมเอามาใช้งานมันก็ใช้งานได้จริงและใช้งานได้ดีด้วยนะครับ เอ็ม ซี โฟร์ ตัดทิ้งจับพันกันเลยเพราะ เอ็ม ซี โฟร์ เป็นตัวอั้นกระแสอ่ะผมก็ทำตามมันก็โอเคเห็นผลมาสองปีกว่าไม่เคยมา อะไร ไม่เคยมาแบบอะไรกับจุดพวกนี้เลยเพราะว่า แอมมันก็มาของมันปกติตลอด ไม่เคยต้องมากังวลใจ ไม่เคยต้องมาอะไรเลยกับพวกจุดจุดต่อต่างๆตรงนี้ครับผม สายไฟก็คือคำนวณแอมป์ที่วิ่งผ่านว่าแต่ละจุดแอมป์วิ่งผ่านเท่าไหร่ควรใช้สายไฟขนาดเท่าไหร่สายไฟ ขนาดนี้รับแอมป์ได้เท่าไหร่อะไรพวกนี้เราก็ศึกษาดูแล้วก็คำนวณให้มันผ่านแค่ในสองเท่า สมมุติว่าแอมป์ที่วิ่งผ่านนี้ของผมอ่ะตีไปสิบแอมป์อ่ะผมตีให้เยอะเลยสิบแอมป์ ผมก็ใช้สายไฟที่มันรองรับแอมป์ได้ยี่สิบแอมป์ แค่นั้นเองครับผม เราก็ไม่ต้องมากลัวสายไฟจะละลาย หรือไม่ต้องมากลัว เอ่อว่าสายไฟจะมีปัญหาอั้นกระแสอะไรไหมอะไรไหมอย่างเงี้ยครับผม หลักการพวกหลักการพวกนี้เราเป็นหลักการที่แบบว่าเออเป็นพื้นฐานในการคำนวณระบบต่างๆนะครับผมสายไฟไม่จำเป็นต้องใช้ของโซลาร์เซลล์ก็ได้เพราะว่ามันมีราคาแพง เราก็ใช้สายไฟที่เป็นสายไฟบ้านเราแบบเนี้ย นะครับผมแต่ให้มันรองรับแอมป์ได้ แค่นั้นเองเนี่ยผมก็ใช้มาสองปีกว่าไม่เห็นมีอะไรเลย ที่อาจารย์ไก่ถ่ายดูคนเขาใช้มาเป็นยี่สิบปียังไม่เป็นไรเลย เพราะว่าแอมป์มันวิ่งผ่านแอมป์ที่วิ่งผ่านเออสายไฟมันรองรับแอมป์ที่วิ่งผ่านได้ นะครับมันก็ไม่เกิดความร้อนเพราะไม่เกิดความร้อนสายไฟมันก็ใช้งานปกติของมันไปมันก็ไม่ไหม้ไม่ช็อตไม่อะไรเพราะมันไม่เกิดความร้อนในระบบ นะครับผมท่านก็ทำให้ดูมาโดยตลอดเราก็เอามาใช้มันก็ใช้งานได้จริงนะครับผมและใช้งานได้ดีด้วย นะครับผมโอเคคลิปวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับผมพามาดู เอ่อจุดต่อแผง แล้วก็การยกแผงการอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างที่บอกอย่างที่อธิบายไปนะครับผม ว่าถ้าทำได้ดีดีเลยนะผมอันนี้เขาเรียกว่าลำบากลำบากตอนทำแต่สบายตอนใช้ครับ โอเคคลิปวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผมถ้าใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมผมก็จะเข้าไปตอบทุกคอมเมนต์ที่เห็นนะครับผมคอมเมนต์ไหนที่ไม่เห็นไม่ได้ตอบก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม โอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ